มาจ้ะพี่น้องเบิ่งมันสลุบสลับอยู่พี่น้องจ๋าทั้งเทิงอะจ้ะ มาเด้อ มาเก็บนำกัน <laughs> มันหลายหลายจนค่อยขี้คร้านเก็บพี่น้องเลย กำลังออกงามกำลังงามๆเลยพี่น้อง ยอดมันกำลังตุปุติปิอยู่ นี่จ้ะ ตุปุติปิพอดีกินพี่น้องเอ้ยผัดแซ่บเลยเนี่ยหวานหวานเลยเบอร์ผัดนะ มามามาเก็บนำกันพี่น้องมาซอยหนูเก็บเนี่ย มาเอาใบกระเทียมป่ามาผัดนำกันพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องมาเก็บกระเทียมนำกันจ้านี่จ้ะ จ้ะกำลังงามๆเลยจ้ะ กลิ่นก็หอมคือกระเทียมนั่นจ้ะพี่น้อง นี่เก็บมาเก็บรอบสองจ้ะมันกำลังงามพี่น้องกำลังออกอวบๆเลยจ้ะ ฝนตกมาใส่มันพังเลยจ้ะมันกำลังยาว ไปเห็ดส้มผักพี่น้องเลย เลิกงานก็เลยพากันแบะมา ไม่ได้เอาถุงมือมาใส่เลยพี่น้อง นี่จ้ะ กำลังงามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะมาเก็บนำกันด้วยจ้ะ มันจะไปเห็ดส้มผักพี่น้อง เดี๋ยวเห็ดส้มผักแซ่บๆให้กินจ้ะ ที่ข้านขึ้นไปทั้งเทิงพี่น้องเลยเต็มเลย เอาไปผัดกันกำลังแซ่บเลยพี่น้องเลยช่วงนี้ค่ะ มาได้จ้ะมาเก็บนำกัน มาเก็บย่างมันเป็นคือของพระเจ้าเนาะเป็นป่าสลึบสลึบอยู่ กำลังออกดอกพี่น้อง ผัดพอดีแซ่บแต่พี่น้องจ๋าเนี่ยผัดพอดีแซ่บเลยนะ กำลังออก เยอะเหรอแกทางนั้นอะ จ้ะพี่น้อง งามบ่ ครับพอดีเห็ดส้มผักจ้ะกำลังงามพี่น้องเอ้ย ผู้เทิงผู้เทิงโกใหญ่พี่น้อง งามงามงาม งามแท้ยังพี่น้อง เก็บนะน้ำมูนี่แหละหนูขี้คาดขึ้นไปเทิง <laughs> รถไฟก็จอดอยู่ข้างทางเลยพี่น้องเนี่ย บรรยากาศริมทะเลค่ะพี่น้องจ๋า พู้นมันจะมีอีกจุดหนึ่งตรงพุ้นที่หนูไปเก็บงวดที่แล้วนะจ๊ะ ไปอีกหน่อยนึงอะจ้ะ อีกจุดนึงอะจ้ะพี่น้องจ๋า เอาตรงนี้แหละจ้ะ บ่อนง่ายๆ เนี่ยจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นตุปุตุปิอยู่นี่ พอดีแซ่บ ผัดแบบอ่อนๆ หวานๆ พี่น้อง เฮ็ดส้มผักคือสิแซ่บเนาะ อุ้ยลุยเนาะ กำลังเบบีเบบีอยู่เลยพี่น้องจ๋า ผัดนี่หวานจั๊วะๆ เลยล่ะจ้ะ แซ่บๆ เลยล่ะจ้ะ แก ระวังตกเด้อ เยอะอยู่นะ อุ้ย มันลงไปข้างล่างนู้นเลยเนาะ ไม่เคยมาดูกันตรงนี้สักที โอ้ แกระวังตกเด้อ ทักทายแน่เร็ว ไฮไฮให้หน่อย <laughs> ไฮไฮ พี่น้องเอ้ย ผู้เทิงๆ แม่นหมดเขียวๆ นะจ๊ะ ไผสิปีนขึ้นไปพี่น้อง โอ้ เต็มไปหมดเลยจ้ะ ลานเขาอย่างนั้นเลยพี่น้อง หนูเก็บได้นำหมู่นี่แหละ เก็บเอาแต่นำอันพื้นนำหมู่นี่แหละพี่น้อง แค่นี้ก็เหลือแหล่แล้วจ้ะ กำลังออกมาเด้อ ผู้ใดสิมาเก็บก็ได้ คนไทยอยู่แถวสาวดาเนี่ย มา มา มาเก็บเด้อ กำลังออกนำข้างทาง หิมทางเขียวๆ นะแม่นหมดพี่น้องเอ้ย บ่สะออนนำข่อยบ่นี่ กระเทียมป่าพี่น้องเอ้ย มา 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 มาเก็บ ผู้ใดอยู่แถวนี้ก็ได้ อยากเก็บก็มาเก็บกันเด้อ กำลังออกงามๆ อ่อนตุปุติปิอยู่ ผัดพอดีแซ่บพี่น้อง มา ตอนนี้ก็ล้างกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ยอดอวบอันเลยพี่น้อง นี่นี่นี่ หนูสิเฮ็ดส้มผักพี่น้องเอ้ย ไปเก็บมาเมื่อวานนี่ เก็บมาสองถุงใหญ่ๆ ก็เลยให้หมู่ไปอีกถุงนึงจ้ะ ให้หมู่ไปถุงนึง ก็เหลือไว้ถุงนึง สิไว้ผัดแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ย อวบๆ เลยจ้ะ ส่ำนี้กำลังหวานพี่น้อง กำลังผัดแซ่บ แต่ถ้ามันใหญ่กว่านี้แล้วมันจะเหนียว มันจะหยาบพี่น้อง มันกลิ่นแฮงกว่านี้อีกจ้ะ นี่พอดีแซ่บเลยพี่น้อง กินกับตำหุ่งก็แซ่บจ้ะ เพิ่งล้างเสร็จไปกินพี่น้อง มาเด้อ มาซอยล้างเด้อนี่เด้อ <laughs> สิค่ำตอนแลงพี่น้อง สิเฮ็ดให้กินเนาะจ้ะ เดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใด ออกมาแบบใดนะ เนาะ กินนำกันเด้อพี่น้อง ว่ามันเป็นแล้วเนาะ <laughs> มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้หนูสิพาเฮ็ดส้มผัก ใบกระเทียมป่าที่หนูไปเก็บแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ หนูคั่นไว้แล้ว หนูสิเฮ็ดใส่กระติกน้ำพี่น้องเลย นี่ก็สิมีข้าวเหนียวที่หนูนึ่งไว้แล้วจ้ะ ก็เอาเกลือใส่อีกจักหน้อยนึงจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าหนูอันนั้นไว้แล้วนะพี่น้อง ใส่เกลือไปหน่อยนึงแล้วจ้ะ แล้วก็สิมีน้ำข้าวหม่านะจ้ะพี่น้อง น้ำข้าวหม่าที่หนูหม่าไว้อะจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปติดตามกันเนาะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มาซอยหนูเฮ็ดเด้อจ้ะ มาจ้า จ้ะ หนูก็จะเอาน้ำเข้ามาเทลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลวกไปเลยจ้ะ เอาข้าวเหนียวที่หนูนึ่งไว้จ้ะ กะเอาเด้อพี่น้อง หนูก็บ่มีสูตรตายตัวดอก เฮ็ดกิน เคยเฮ็ด เห็นแม่เราเคยเฮ็ดให้กินสมัยยังเด็กน้อยนะจ๊ะ ผู้อื่นเขาก็ใส่บ่หลายดอก แต่หนูใส่ของหนู เกลือหนูก็สิใส่จักหน้อยนึงจ้ะพี่น้อง เพราะหนูย้านมันเค็ม เพราะตอนที่หนูคั้น หนูคั้นเอาน้ำเขียวๆ เหม็นๆ มันออกนะพี่น้อง จ้ะ น้ำมันบ่หลาย นี่เนาะจ้ะ หนูก็เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ส้มผักใบกระเทียมป่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเนาะ ว่าจักมื้อสองมื้อมาเบิ่งว่ามันสิเป็นให้หนูอยู่บ่ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ถ้ามันเป็นให้หนูได้ เพราะหนูก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วนะ อากาศหนูมันเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็น มันเลยคั้นส้มผักกับบางเทื่อก็เป็น บางเทื่อก็บ่เป็นให้หนูเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้า หนูก็สิปิดฝาไว้ หนูเอากระติบได้เลยเนี่ยเฮ็ดนะพี่น้อง หนูบ่มีกล่องมันหั้นนะ จ้าพี่น้อง ส้มผักหนูตอนนี้ก็เป็นแล้วเด้อจ้า มาพี่น้องกินนำกันเด้อจ้า ส้มผัก ส้มผักหอมๆ บัดนี้ เป็นแล้วพี่น้อง อู้ เย็น ออกมาตัก เป็นแล้วจ้ะพี่น้องนี่ มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะเนี่ย เราจะมาตักเอาไปกินพี่น้อง ลองชิมมันก่อนว่ามันแซ่บไหมครับ แซ่บๆ พี่น้อง พอดีกินเลย มาเด้อจ้ะ กินนำกันเด้อจ้ะ นี่จ้ะ มาพี่น้อง มากินนำกันมา นี่จ้ะ มา ส้มผักคำใหญ่ๆ ต้วนเขารส มาจ้ะพี่น้อง กินส้มผักนำกันพี่น้อง กำลังเป็น ออกไปตักมาเมื่อกี้นะ นี่จ้ะ กินนำกันเด้อจ้ะ สาวเผ็ดเข้าไปหน่อยนะ เมื่อกี้นี่เผ็ดเลย จวดเลยพี่น้อง นี่จ้ะ กินนำกันพี่น้อง ส้มผักใบกระเทียม ที่หนูเฮ็ดเอาไว้อะพี่น้อง กำลังเป็น พอดีกินเลย บ่มีกะหล่ำใส่พี่น้อง จ้ะ ออกหูเลยพี่น้อง เผ็ด